สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับที่ทำให้ vlog เราสนุกมากขึ้นนะครับโย
คุณภู ทุกคนเราจะมาดู
โย
vlog
โย
ของคุณภูกันนะฮะ
กูพี่ดูอะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปโชว์ให้เด็กมันดูนะครับว่ารุ่นใหญ่เขาวิ่งกันยังไง
ขออนุญาตเปิดคลิปแบบไม่พูดอะไรเยอะดูไปเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ
เออ ไม่ได้ยิน
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ฟูจิคาวากุจิโกะนะครับก็เมื่อวานเดินทางมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
หล่อมาก
ภูเขาไฟฟูจิ
โอ้ พักเที่ยง วี เอ ปะเนี่ย ไม่น่าใช่ แต่ว่าน่าจะอยู่ในละแวกเดียวกันหรือเปล่า
วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฟูจินะครับก็หวังว่ารอดูกันครับเจอกัน
เจอกันนะฮะ โอ
โอเคค้รับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะครับบอกกันเลยว่านี้เป็นสวนสัตว์นะครับไปดูพวกเอ่อเรดแพนด้าอะไรเงี้ยครับทีนี้เราเช่ารถนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวรถให้ดูนะครับว่ารถเราที่ไหนนะนี่นะครับรถของเรานะ
ใสมาก โอ้ คุณภูไปสวนสัตว์ด้วย
ก็เหมือนจะเป็นรถตู้นะครับก็นั่งได้หลายคนนะครับอากาศวันนี้ก็โอเคนะครับผมบอกเลยว่าไฮไลท์ของที่พักเราเนี่ยก็คือแบบนี่นะฮะ
ว้าว ไปกันกี่คนเนี่ย ไปกับครอบครัวใช่ไหม
อยู่ข้างรางรถไฟเลยนะครับก็จะมีรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านตลอดเวลานะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน car แล้วนะครับทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางประมาณห้าสิบนาทีนะครับถึงสวนสัตว์ประมาณบ่ายสามนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายโมงกว่าๆแล้วครับผมก็ไปถึงก็น่ามีเวลาดู
โอไฮโอ ไปทันใช่ไหม
สัตว์เดียวไม่เป็นไรครับ สเปลจอยครับนี่นะครับก็จะกินแซนด์วิชนะครับผมบอกเลยนะครับว่าอาหารในซูเปอร์อร่อยทุกอย่างเลยนะครับนี่ครับหน้าต่างกับแซนด์วิชที่ผมไปทานแถวนี้นะ ผมถึงซาฟารีแล้วนะครับนี่จะเป็นซาฟารีของฟูจินะครับชื่อฟูจิซาฟารีพาร์คนะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางมาเฉลี่ยแล้วหนึ่งชั่วโมงนะฮะน้องๆหนูอุ๊ย
ซาฟารี
นิ้วบังกล้องแต่ข่าวร้ายที่มาถึงก็คือตอนแรกผมจะมานั่งแบบ
หนึ่งชั่วโมงนะครับน้องๆหนู
Jungle Bus ใช่ป่ะที่มันนั่งอยู่ในแบบรถบัสของเขาใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะพาแบบขับขับรอบสวนสัตว์เลยแล้วก็แบบก็จะให้อาหารเสือมีเสือมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ความเศร้าของวันนี้คือเราตื่นสายเรามาไม่ทันนะครับเราก่อนเราก็เลยต้องขับรถตัวเองวนเข้าไปดูในซาฟารีนะครับก็อารมณ์เหมือนซาฟารีพาร์คบ้านเราแหละความตื่นเต้นยังไม่หายไปไหนนะครับเพราะว่าตราบใดที่ผมยังอยู่นะครับทุกคนจะต้องดูคลิปนี้ต่อไป
ๆ เออ มีการแบบ
แต่นี่ผมมีแขกรับเชิญนะครับที่เขาให้ vlog สนุกมากขึ้นนะครับโย โย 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 bro Yo bro โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับผมก่อนที่มันจะปิดไปกัน
อุ้ยน้องของคุณภูเหรอหล่อจัง ภูทัชชัยพิมพ์ณทัศน์อะโอ้ชื่อเก๋มากเลยอ่ะ หน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเข้าในซาฟารีนะครับนี่ผมบอกครับลงจากรถยังไม่ได้นะครับว่าตรงนี้เป็นโซน danger ครับหันไปทางนี้ก็เจอหมีดำนะครับผม ถ้าใครเคยดูมาคลีนะครับตัวนี้ก็คือบารูนะ
โอ้
นี่คือน้องหมีนะครับทุกคนอ่ากำลังอยู่ในช่วงจำศีลนะครับเหมือนน็อกฟูบเลยนะครับทุกคน
<laughs> แอบงีบ
หลับครับหลับ
พนักงานแอบงีบ
ใครบอกปีใหม่อย่าเพิ่งปลุกนะฮะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วครับสงสัยได้ยินคนนินทา
สงสัยได้ยินคนนินทาว่าสั้น เตอเตอเตอ
โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็ถึงโซนชีต้าครับก็ถึงโซนคู่แข่งของผมนะครับเขาว่ากันว่าไอ้ตัวนี้วิ่งเร็วสุดๆเลยแต่ว่า
ชิ ชิต้าสู โอ้โห
ผมบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็เคยแข่งกับมันมาแล้วนะครับนี่นะสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับ
ผู้ตัวใหญ่มาก
เหมือนแมวเลยอะ นี่แล้วตัวนี้นอนอยู่
นี่นะทุกคนเราก็เป็นโซนช้างนะครับทุกบางคนอาจจะไม่ดูโซนนี้นะครับเพราะว่าที่ไทยก็มีช้างให้ดูเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผมบอกเลยนะครับถ้าคุณมองจริงๆนะครับมันจะมีความแตกต่างระหว่างช้างไทยกับช้างญี่ปุ่นนะครับช้างไทยเนี่ยหางก็ยาวกว่านี้นิดนึงส่วนช้างญี่ปุ่นก็จะหางประมาณนี้ตอนอยู่ไทยมันร้อน
ช้างญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหาดูช้างยาก
หางก็เลยยาวเอาไว้พัดหน้าเลย
เยอะไปเรื่อย โซนแรก
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงโซนเจ้าป่านะครับก็เป็นสัตว์ร้ายที่อันตรายที่สุดแต่ว่าผมบอกเลยว่าน่ารักจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิงโตตัวเมียนะครับโคตรตึงอ่ะหน้าเป็นแก๊งอ่ะตึงจัด
โซนเจ้าป่าวะสั้น เอ๊ะ
โอ้ยคน มันตึงจัดอ่ะ
ซีบ้า
โอ้
เขาไม่กินนกอ่ะแต่ว่าเขาอิ่มเนาะ
มันตามนกไม่ทันแล้วมันบิน นี่สองตัวนี้มันนอนคู่กันอยู่เห็นป่ะ
นี่ครับผมนี่เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับก็จะเห็นกวางเรนเดียร์ได้ตามทั่วถนนนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับตัวหนึ่งชื่อเอ่อทิชชู่แล้วกันสีขาว
ทิจู
สู้
ตัวนึงก็ชื่อก้อนเมฆแล้วกันนะครับนี่
สู้ลูก
แล้วตั้งชื่อให้เขาเฉยเลย
นอนแล้ว ตัวนี้ชื่อฝันนะครับดีเพื่อนโย่
<laughs> ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ทิชชู่ทิชชู่
อ๋อตัวนี้ทิชชู่
นี่ก็จะเป็นเรียกว่าเอ่อขนมาจากอียิปต์นะครับทุกคนก็นี่หลังปูดมากเลยแต่ว่าเก็บน้ำมาเยอะมากนะครับ
ทิจู อย่างชอบ
อืม
ดูดิมันปุกปุยมากเลยนะดูดูลูกลูก
หน้าเขาขาวมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ
มีเคราด้วย
้
มีเครามีเครา
นี่นะครับตัวแบบว่าคือซีบรานะครับแต่เหมือนซีบราเนี่ยอยู่ร่วมกับกวางนะครับแสดงว่าเขาเป็นพันธมิตรกันนะครับแล้วก็มียีราฟตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับทุกคนโยโย่ โย เฮ้ยเพื่อน
จับมันไหม
นะ
ตื่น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 
โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็ลงจากรถมาที่เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราจะมาเดินดูแบบใกล้ชิดกันนะครับทุกคนเขาจะมีแบบให้ดูแบบสัตว์น่ารักน่ารักแบบใกล้ชิดที่เขาไม่สามารถทำร้ายเราได้ครับอะไรประมาณนั้นอย่างเช่นหมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพาทุกคนมาดูหมาปอมกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่ามาดูนะครับว่าหมาปอมที่ผมเลี้ยงกับหมาปอมที่ญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านหมานะฮะครับผมก็ต้องรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะปิดก่อนนะครับเพราะว่าปิดบ่ายสามครึ่งวันนี้บ่ายสามแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับไปครับ
มาสาวๆมาดูหมาจริงเหรอ โอ้อีกสามสิบนาที close
ปิดครับทุกคนโทษทีครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเรียกว่า checklist นะว่ามีอะไรบ้างก็จะมีแพนด้านะครับคาปิบาร่านะครับแล้วก็มีเอ่อ พาราโกเนียมาร่าซึ่งผมไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวเป็นว่าค่อยดูข้างในกันดีกว่าไม่รู้ว่าตัวไหนคืออะไรนะแต่ว่ามันก็น่ารักทุกตัวนะครับ
คาปิบาร่า คือพูดแบบแรปมากอ่ะ
เจอแล้วนะครับข้างหลังนี่นะครับแพนด้าเลยครับแพนด้าแดงนะครับหรือว่าทานุกินั่นเองครับ
พูดแบบแรปมากเลยคุณภูอ่ะ
red panda นะครับโอ้โหเขาเรียกว่า raccoon สีแดงนะครับทุกคน น่ารักมากครับตัวนี้อยากเห็นมานานแล้ววันนี้ได้เจอแล้ว
โอ้ย อ่ะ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 
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินจะทั่วนะครับ มีบางตัวที่เขาให้เล่นด้วยได้นะ ดูดิทุกคนมันหนาวจนแบบแม่น้ำแข็งอะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้มันก็เริ่มจะปิดแล้วเขาก็ให้แบบพวกสัตว์น่ารักน่ารักเนี่ยก็ไปพักผ่อนกันบ้างแล้ว ก็จะแบบตอนนี้เข้ามาก็จะไม่ค่อยเจออะไรแล้วนะครับผมเพราะว่ามันใกล้เวลาปิดแล้วนะครับ
อืม
เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเราจะทำอะไรกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ผมขอไปเดินเล่นก่อนเจอกันตอนนี้นะครับเราก็มาแวะเติมเสบียงกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็กินเออเรียกว่าไส้กรอกไปแล้วก็กินทาโกยากิแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่มานะครับ
อะไรอะทังฮูรุ
ก็เดี๋ยวจะไป
จมูกแดงเลยอะน่าจะหนาวจริง
ซื้อของ นี่มันเป็นร้านที่ขายพวกตุ๊กตานะน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะปิดก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศในร้านเป็นไงครับผมครับผมตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะครับ นี่นะก็จะเป็นของน่ารักน่ารัก้
โอ น่ารัก โอ้
กูพี่ดูอะ
ว้า
วางนะครับผม
กวางน้อย ว้า อันนี้อะไรกระต่าย
วันนี้ว่าเรากินสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะครับวันนี้ก็ลองกินครั้งแรกคือเห็นมาหลายรอบแล้วก็เลยอยากกินบ้างนะครับผมแต่คือตอนเนี้ยมันมันกินอย่างนี้จริงเหรอคือตอนแรกผมนึกว่าไอเนี้ยมันเป็นแบบข้อพลาสติกมาเว้ยแต่แบบผมลองแกะแล้วแกะเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีก็เลยกินไปเลยนะฮะใครรู้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะฮะก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่านี่มันเป็นพลาสติกหรือเปล่า
ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่น่าจะทันแล้วอะ
โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ ก็ข้าวนะครับวันนี้มื้อเย็นก็เป็นเนื้อนะครับผมก็มาดูกันครับว่าอร่อยไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะอร่อยนะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะวันนี้ก็เป็นเนื้อ
โอ
น่าจะเอ
้
ห้า หรือสักอย่างไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็ไม่ชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่
เอสี่เอสาม เอหก โอ้น่าอร่อยจัง
ครับผมตอนนี้ก็
ตึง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 
ข้าวเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว กี่องศา
อ่ะเอเอนี่นา
องศาครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าไปไหนต่อครับตอนนี้ไม่มีแผนนะครับ
อ้าว ไปเจอคุณเอเอตอนไหนนะทำไมดูในบล็อกเอเอเจอป่าวะ
เดี๋ยวต้องหาที่ไปต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ใส่เสื้อตัวเดียวนะฮะก็เลยร้อนนิดนึง
ว้า
ควันออกมาจากปากอ่ะก็ผมก็เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่าจะไปไหนต่อนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็จะผ่านเงินกันนิดนึงตอนนี้กดประมาณพันเยนแต่ไม่น่าพอเดี๋ยวมาลองกดตัวนี้กันนะฮะก็ตัวนี้เป็นเรื่องคุโรโกะนะครับก็เป็นนานแล้วแต่ว่า
ในกาชาปองอะ
ไม่ค่อยเห็นมีนำของเล่นออกมาคิดว่าตอนนี้น่าสนใจก็เดี๋ยวลองกดดู ไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้
ได้ไงอ่ะ ไม่ได้ดิใช่ไหม โอเคครับตู้นี้หมดไปประมาณพันสี่ร้อยเยนนะครับยังไม่ได้
หมดไปพันสี่ร้อยเยน
ประมาณหนึ่งแล้วโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญกันใหม่ตามมา
โอ้เสื้อเปื้อน
ก็เฮียแล้ว
<laughs>
เรามาเรามาแล้ว
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ในที่สุดก็ไม่ได้
ได้แล้วนะคะ
เอ้ยอันนี้คนละกล่องเหรอ
เราได้มาสองตัวแล้วแต่ว่าไหนๆก็เหลือเหลือประมาณ
แล้วน้องคุณภูหล่อจัง
หกร้อยเยนนะครับก็เอาอีกสักตัวนึงเป็นไร
น้องหรือพี่น่าจะเป็นน้องเนาะ
บอกว่า
<laughs> แล้ว
นี่ครับสปอนเซอร์อะไร
แล้วตกใจอะไรขนาดนั้นก่อน
ไม่รู้ว่า approve หรือเปล่าถ้าอยากให้ approve คนดูต้องกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะแล้วผมก็แค่ประมาณสี่พันเยน
ว้าว กดไลค์เยอะๆนะคะ
สปอนเซอร์มาเลยคะ
เออสปอนเซอร์เร็วคนดูดูครับสปอนเซอร์
เมื่อกี้เฮียจ่ายไปหมดแล้วของเขาป้า
ขอเงินหน่อย
ก็เดินไปที่
สปอนเซอร์ถือกล้องเลยนะถือกล้องไว้ ที่คนพูด
ตึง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  ตึงตึงตึง
ได้ยัง
โอ้โห
ตอนนี้ใช้ไปกี่ร้อยเยนคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามตัวห้าร้อยเยนห้าร้อย
อู้
อ้าวโห
เยนเท่าไหร่ ร้อยกว่าบาท
แต่ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยสามกล่องแล้วมั้งเนี่ย
ร้อย ห้าร้อย ครับผมก็ไม่รู้ว่าคนดูยังติดตามอยู่ไหมนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราเดินทางของตัวที่ห้าแล้วนะทั้งหมด
ติดตามฮะติดตามฮะ โอ
เดี๋ยวจะกลับบ้านพร้อมกันตัว
้ หมดไปเท่าไหร่แล้ว
A few moments later.
Moment later
เฮ้ยบ้าบอก
ว้า
ไม่ต้องอ้าปาก
สองคนนี้ดวงหมาอยู่เลยเนี่ย
ว่าเหลือแค่ตัว
คือได้บ่อยอ่ะ
หัวเขียวกับตัวนี้ตัวนี้เป็นแบบ
มือมือเขาเรียกว่ามือ
ยิงไกลไม่รู้จะไม่ได้รักนะ
มือดีอ่ะ เตอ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  เตอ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 
One eternity later.
One eternity later
เฮ้ย
โอ้โอ้ อืมโอ้
แล้วต้องทำอย่างนี้ฟังแล้ว
นี่ครับ Last Man Standing นะตัวสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
ยกตูดต้องยกตูด
นี่เหลือประมาณห้าห้าร้อยเยนแต่ผมว่าถ้าเราซื้ออีกสัก
เอาอีกเปล่าเหลือห้าร้อยเยน อยู่แล้ว ตื้อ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 
หมดแล้ว
เงินหมดแล้ว
แล้ว
เอาอีกเอาอีก
หมดเลย
หมดแล้วแลกอีก
กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับช่องอะไรไม่รู้ไม่รู้ลงช่องไหน เอาเป็นว่า ใกล้ถึง
คือถ่ายไปยังไม่รู้ว่าจะได้ลงช่องไหนใช่ไหมจะถ่ายไปก่อน
Stop
ล้น
โอ้
ไม่เป็นไร
เย่นี่คือได้หรือไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> reaction คือเล่นใหญ่มาก
มาแล้วนะคะ ครบเซต ขอบคุณครับสปอนเซอร์ก่อนเลย ขอบคุณครับเร็ว
Thank you Dad sponsor
ซื้อของเล่นเสร็จก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็กลับมาโรงแรมเลยแล้วก็มานอนเลยครับ ผมก็อาบน้ำแล้วก็เนี่ยมาอยู่บนเตียงนะครับ แล้วก็จะนอนแล้วเพิ่งนึกได้ว่าลืมปิดคลิปแต่ไม่ปิดหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปถ่ายมาเพิ่มเอาเป็นว่าปิดวันแล้วกันนี่ก็น้องชายผมครับมันแอคว่ามันนอนนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้นอนนะครับทุกคน Okay guys, see you tomorrow.
<laughs>
Bye bye. Good night.
Day สอง
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับผมก็มาตอนเด็กๆนะครับผมกลับมาอีกรอบนะครับตอนเด็กมาก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเลยเท่าไหร่นะครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับก็ดูนะครับว่านี้จะเล่นอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าคิดว่าก็คงเล่นไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเดี๋ยวต้องไปเอาเล่นกันต่อนะฮะผมแต่เป้าหมายวันนี้ก็คือไปนารูโตะแลนด์นะครับก็เป็นการ์ตูนในวัยเด็กที่ชอบมากๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงผมบอกเลยตอนนี้ผมถ่ายไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเพราะมันหนาวมากๆเลยครับทุกคนแต่พยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับเจอกัน
Day two start โอ้ฟูจิคิวไฮแลนด์ไอเครื่องเล่นนี่น่ะ อืมเชื่อ โอ้ฟูจิคิวแลนด์ไฮคิวแลนด์
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเครื่องเล่นแรกที่เราจะมาลองแล้วนะครับก็เครื่องเล่นนี้ของเด็กนะครับผมคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลที่สุดเป็นชิงช้าแล้วก็หมุนหมุนสวิงสวิงแต่ว่าเป็นชิงช้าแบบ intense เหมือนที่ไทยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะแต่ผมเคยเล่นมาแล้วผมเล่นไหวถ้าดูจากแถวที่ต่อคิวนะครับก็จะมีแต่เด็กที่ต่อครับเนี่ยดูดินี่
<laughs>
เด็กๆนะครับแต่ว่าเราจะไปยืนต่อตรงนั้นโชว์ให้โลกรู้ว่าเราก็เล่นได้ไป
เล่นชิงช้า เป็นเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวที่สุดแล้ว <laughs> โอ้
โอเคครับผมวันนี้ก็ลงจากเครื่องเล่นแรกนะครับผมบอกเลยว่านี่ขนาดอันแรกนะครับยังมีแบบเสียวๆบ้างยังแบบมีความแบบเออคนละเรื่องกับแบบที่เคยเล่นมาเลยนะครับแต่นี่น่าเป็นอันที่น่ากลัวน้อยที่สุดในเกมนะก็สำหรับผมนะผมให้ประมาณอ่ะสี่เต็มสิบแล้วกันเพราะแอบเวียนหัวนิดนึงแต่ว่าแค่อันแรกมันก็แบบมีความแบบเสียวๆน่ากลัวแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองเครื่องต่อไปกันเถอะครับ
อืม
มาตามล่าฝันวัยเด็กนะครับหมู่บ้านโคโนฮะนะครับทุกคน
นี่ไอรถไฟเหาะน่าเล่น
นี่วันนี้จะมาเป็นโฮคังเงะนะครับผม Yo bro, Kakashi,
โว
what's up man,
นารูโตะ
what's up bro? ครับผมไม่ค่อยมีเครื่องเล่นเท่าไหร่นะครับในนารูโตะแลนด์ก็จะมีพวก วี อาร์ อะไรเงี้ยจะมาลองนารูโตะ วี อาร์ Theater ให้ทุกคนดูนะครับคือมันเป็นแบบนั่งเก้าอี้แล้วก็ใส่ วี อาร์ มันจะโยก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 อันนี้แบบนี้ผมไหวนะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับก็เล่นในพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วผมก็เล่นได้แค่นี้แหละครับผมก็ออกมาจากเครื่องเล่นแล้วนะครับคือเขาไม่ได้ถ่ายข้างในก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับเอาเป็นว่าก็โอเคนะก็เป็นก็เหมือนแบบได้เข้าไปในแบบการ์ตูนวัยเด็กอะไรเงี้ยก็ตอนเด็กเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดเลยตอนนี้ก็ยังให้เป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งในใจอยู่ก็เหมือนได้แบบเข้าไปในเรื่องราวของนารูโตะกับซาสึเกะอะไรเงี้ย feel feel นั้นก็ใครที่ชอบนารูโตะผมก็แนะนำให้มานะผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าตอบโจทย์แบบเป็นแฟนนารูโตะนะก็มากันได้ฮะก็จะมีแบบพวกแบบ
อืม
souvenir shop ด้วยก็แบบเรียกว่าแบบร้านของฝากอะไรเงี้ยแบบนารูโตะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกร้านราเมงในนารูโตะอิจิราคุราเมง
อืม
feel นั้นก็ตามกันได้ครับผมผมว่าเป็นแฟนนารูโตะน่าจะชอบนะ
ใช่ โว้ มีการงัดข้อด้วย
ที่นี่ เพิ่มเลยนะครับเพราะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวเลยครับตอนนี้นะครับผมกำลังพาทุกคนนะครับไปดูบ้านผีอันดับหนึ่งของโลกนะฮะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันว่าเป็นไงนะฮะขอโทษจริงๆนะคนดูนี่ผมไม่กล้าเล่นอะไรทุกอย่างเลยผมพามาดูแล้วกันมันทั้งหนาวมันทั้งน่ากลัวดูดิ
<laughs> บ้านหมี โอ
อันนี้แบบมันเป็นแบบโรงพยาบาลไม่ดูโรงพยาบาลโรงพยาบาลร้างอะไรเงี้ยหลอนจริงอ่ะโอ้โห
้
น่ากลัวที่สุดในโลกนะครับ
ไหวไหมครับ
ไม่ไหวครับผมตอนนี้ผมก็ถ่ายรูปเช็คอินเรียบร้อยนะครับทำเหมือนว่ามาเล่นหนึ่งไม่เล่นนะฮะเอาลง
ยังไงไม่เข้าจริงเหรอ
story ดีก่อนอะไรเงี้ยครับผมผมบอกเลยนะว่าที่เนี้ยโหดกว่าดงขบวนอีกน่ากลัวจริงคือขนาดแบบพนักงานที่แบบเขาออกมาที่เขาเป็นคนรับบัตรเขาจะคิด
โหดกระดงขโมด
character คือ story ของโรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าบ้านผีเนี่ยมันเป็นแบบโรงพยาบาลจิตเวชอะ feel feel นั้นมันเหมือนแบบข้างในมีผู้ป่วยอยู่นะครับก็จะน่ากลัวนิดนึงนะฮะก็ทำเป็นว่าเราออกจากตรงนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่า
อืม
ผมกลัวจริงๆนะผมไม่ถูกกับผีจริงๆนะทุกคนยิ่งนะมาตอนกลางคืนนะผมบอกเลยว่า
เข้าใจฮะ เข้าใจความรู้สึกคุณภู
ผีล่า เจอกันน้องๆ
การเล่นไม่ถูกกับผี
โอเคครับตอนนี้นะครับก็มาเล่นสเก็ตกันนะครับผมนี่นะนี่
<laughs> มันเป็นยังไง
พอดีมีลานสเก็ตอยู่แถวนี้พอดีก็เลยมาเล่นสเก็ตหน่อยนะเดี๋ยวไปโชว์ให้เด็กมันดูนะครับว่ารุ่นใหญ่เขาวิ่งกันยังไง
อื้อโชว์ให้เด็กมันดูว่าสั้น
ที่นี่ก็เป็นลานสเก็ตแบบโอลิมปิกเลยครับใหญ่มากเลยไม่ใช่ผมลงเลยผมล้มนะเนี่ยมีมีลุ้นล้มอยู่เนี่ยอายก็เลยนะครับนี่นะขอลองก่อนขอลองก่อน
จะลงเพราะถือกล้องนี่แหละ
เอ้ยได้เว้ยได้ได้ได้
เออ แล้วผิวดีมากอ่ะ นี่ นี่นี่นี่ ได้กลับมาเรียนอีกครั้งโอ้ โอ้โห เอ้ยเขาระดับไอเนี่ยปะนักกีฬาทีมชาตินะแค่นี้มันชิวๆของเขานี่ใช่ไหมทุกคน เขาระดับนักกีฬาอะไรวะกีฬาอะไรนะน้ำแข็งอ่ะ <laughs> มันเรียกกีฬาอะไรวะจำไม่ได้ สมแล้วที่บอกว่าเล่นให้เด็กมันดูเออแค่นี้คือจิ๊บจิ๊บ <laughs> นี่ โคตรเก่งเลยทั้งพี่ทั้งน้องอู้ โคขาวขาวใสมากอ่ะคนอะไรวะ นี่โอ้
ครับผมตอนนี้ก็ไป outlet เสร็จแล้วนะครับไม่ลืมถ่ายครับผมเพราะว่ามีรีบมากเลยไม่ได้ถ่าย
ซื้ออะไรมาบ้างเอาเลย
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรให้ซื้อนะ
โอเค โอเค
นี่ก็มากินข้าวที่ร้านอาหารร้านอาหารนี้ครับผมก็เป็นร้านอาหารแบบเรียกว่าฟิวชั่นนะครับก็มีสไตล์ยุโรปนะแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็สั่งพาสต้าแล้วก็สั่งพวกแฮมเบอร์กแล้วก็ปลาไหลอะไรนะ
อ่ะอืม ตึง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  โอ้น่ากินจังโอ้มีพุดดิ้งด้วย ตึงตึงตึง
โอเคครับทุกคนนะครับวันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะแล้วก็พร้อมจะนอนแล้วนะครับ ก็นี่ก็มาถ่ายปิดคลิป vlog นะครับ vlog ปีใหม่ของพวกเราครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆก็เดี๋ยวก็จะเข้าเมืองแล้วพรุ่งนี้แล้วก็ก็คงไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรให้ทำมากก็คงเดินไปทั่วแล้วก็หาอะไรกินช้อปปิ้งบ้างแต่จริงๆมามาทริปนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะว่ายังไม่มีอะไรให้ซื้อเนาะเราไม่อยู่ฟูจิก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเท่าไหร่แล้วทริปนี้ก็จริงๆก็มาแบบไม่ค่อยได้
ไปกี่วันเนี่ย <laughs>
plan อะไรเท่าไหร่ก็ตื่นมาอยากไปไหนก็ไปนะทุกคนก็เอาเป็นว่าก็เป็น
ตื่นมาอยากไปไหนก็ไปชอบอ่ะ
สองวันที่สนุกดีเหมือนกัน แล้วก็ happy เหมือนกันนะครับ
ชอบความไม่แผน
ก็ทำงานมาทั้งปีก็ได้มาพักผ่อนก็รู้สึกว่างานพักผ่อนที่ได้ recharge ได้อยู่ครอบครัวก็ดีดีมากๆเลยครับผมก็เอาเป็นว่านะครับ
ใช่ใช่
recap วันนี้กันหน่อยดีกว่า ทุกคนดูแล้วอาจจะงงเพราะว่าจริงๆแบบ footage มันแบบถ่ายมาแบบไม่ได้ครบเนาะเพราะว่าแบบผมก็แบบกินกินเยอะไปหน่อยมันก็แบบลืมบ้างว่าเอ้ยเราถ่าย
<laughs> กินเยอะไปหน่อย
vlog อยู่นะนี่ก็ขอโทษจริงๆด้วยครับทุกคนที่แบบเก็บ moment มาให้ทุกคนไม่ได้ครบอะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่นแหละจริงๆวันนี้เราก็ตื่นเช้ามาเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็ไปฟูจิคิวไปสวนสนุกซึ่งแทบไม่ได้เล่นอะไรเลยเพราะว่าเอาจริงแบบผมอะกลัวกลัวเครื่องเล่นมากแบบตอนเด็กๆก็คือแบบไม่กล้าเล่นเลยเห็นแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยแต่แบบแบบโตมาก็แบบเล่นได้มากขึ้นจริงๆวันนี้แบบตั้งใจแบบจะมาพิชิตความกลัวนะแบบจะเล่นมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบเออคิวมันยาวมากต้องต่อต่อต่อแถวแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแบบมันคิวแล้วแบบสองสามชั่วโมงก็เลยแบบเออไม่ไม่เล่นแล้วกันเพราะว่าเรามีแผนต้องมาแบบ
ไม่เป็นไรฮะ ไม่ว่าคุณภูจะถ่ายแบบไหนมา แฟนคลับก็พร้อมดู อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ได้เล่นอ่ะเป็นมิมิก็ไม่เล่นก็ได้ต่อให้ไม่กลัวเพราะว่าถ้าคิวมันยาวอะ
outlet ไปที่อื่นต่อ ก็เลยได้เล่นแค่ชิงช้าวนๆอันนั้นนะซึ่งผมว่าก็สนุกดีนะ จริงๆอ่ะผมเคยมาฟูจิคิวรอบหนึ่งตอนประมาณห้าหกปีแล้วคือนานมาก ตอนนั้นยังแบบตัวตัวแบบยังตัวเตี้ยๆอยู่เลยยังไม่สูงเลยก็เคยมาแล้วก็มาเล่นสเก็ตก็คือแบบเอาเป็นว่าแบบเคยมาแล้วก็แบบจำได้ว่าแบบเออมันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างแต่เมื่อก่อนลานสเก็ตมันจะใหญ่กว่านี้
โหนานมาก
มันจะเป็นแบบไม่ใช่ตรงที่เล่นนะมันอยู่กลางสวนสนุกเลย แล้วก็เป็นแบบเป็นแบบวิ่งแบบรอบๆสวนสนุกก็คือแบบเออใหญ่ใหญ่เวอร์เนาะแต่แบบเหมือนปีนี้เขาแบบย้ายที่มาย้ายมาไว้แบบข้างๆสวนสนุกก็คือต้องขับรถออกมาประมาณสองสามนาที แต่จริงๆก็เดินได้แต่ว่าเราเช่ารถมาก็เลยก็เลยขับรถไปเลยเนาะก็เอาเป็นว่าก็สนุกสนุกดีเหมือนได้แบบกลับไปแบบระลึกแบบวัยเด็กอะไรเงี้ยก็
ไหนๆก็ชอบแล้วก็ขับมันคุ้มแล้วกัน
ได้กลับมาฟูจิครั้งรอบนี้ก็ได้แบบรื้อฟื้นแบบ memory อะไรหลายๆอย่างนะทุกคนเอาเป็นว่าแล้วก็เสร็จแล้วก็รีบตรงไป
อืม
outlet เลยเพราะว่าตอนแรกตั้งใจแบบจะไปช้อปปิ้งหน่อยมันคันไม้คันมืออยากได้อะไรสักอย่างแต่ก็ก็ไม่ได้มีแบบ plan ในหัวนะว่าอยากได้อะไรสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ซื้ออะไรเยอะก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาตัวหนึ่งเพราะว่าคิดว่าเพราะเดี๋ยวปีนี้ไปต่างประเทศเยอะอาจจะต้อง spoil ไปต่างประเทศเยอะแล้วก็มีต้องใช้ก็เลยซื้อเสื้อกันหนาวมาซื้อเสื้อกันหนาวมาตัวหนึ่งเพราะว่าไปต่างประเทศมันก็หนาวคิดว่าแบบได้ใช้
โอ้ spoil อะไรหรือเปล่าปีนี้ไปต่างประเทศเยอะ เฮ้ยทุกคนวงบัสเขาจะไปอันนั้นที่โตเกียวด้วยนี่ ไม่ใช่โตเกียวปะ
จริงอะผมมีเสื้อกันหนาวตั้งเยอะนะเพราะว่า
งานโซนิกอะไรวะเป็นงานเพลงอ่ะ
อยู่ไทยไม่ได้ใช้ก็แบบเออมันไม่ค่อยคุ้มมาซื้อมาอันนี้แบบกล้องอาจจะโยกเยกนิดนึงนะทุกคนก็ใช้มือเอาว่าคลิปหน้านะฮะผมจะหาอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้มาทำ
อุ้ยขนลุกได้คิดก็ขนลุกแล้วเฮ้ย น่าดู
vlog ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวคนดูดูแล้วแบบเออจะเวียนหัวอะไรเงี้ยถ้าใครอยากชอบ vlog ของผม
เราติดตามวอล์กต่อไปนะคะ
ชอบแบบคอนเทนต์ของผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับโผมจะได้แบบมีเงินแบบไปซื้อแบบอุปกรณ์ดีๆมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ถ้าใครอยากเห็นแบบผมแบบได้อุปกรณ์ดีๆหรือแบบมีอุปกรณ์แบบเท่ๆแนะนำอะไรเงี้ยก็แบบคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะตามอ่านว่าเออปกติยูทูบเบอร์ใช้อะไรถ่ายกันเพราะตอนนี้ทุกวันนี้ผมยังใช้แบบโทรศัพท์มือถือถ่ายอยู่เลยเนาะเพราะว่าผมหากล้องไม่ทันเขาดาวเสร็จก็แบบช่วงแบบช่วงธันวาช่วงธันวานี่เกือบยุ่งแบบโอ้โหแบบมาราธอนมากแบบยุ่งจริงก็เลยแบบไม่มีเวลาเตรียมตัวแบบเก็บเสื้อผ้าแบบยังบินไม่ได้เก็บเลยเพิ่งมาเก็บแบบสองชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนบินอ่ะก็คือเขาดาวเสร็จใช่ไหมกลับไปบ้านอาบน้ำอะไรเรียบร้อยกางกระเป๋าแบบเจออะไรยัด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 มาหมดเลยอยากขอบคุณมากๆทุกคนก็ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะก็ดีไม่ได้ทำ
อืม เพราะว่าเขาดาวก็ มีคอนเสิร์ตกี่ที่มาวิ่งสองงานหรือเปล่าอะ
vlog มานานแล้ว ทำ vlog ล่าสุดก็อู้นานนู่นตอนนู้นในตอนเจ็ดสิบเก้าเทนมีก็ดีใจนะที่ได้กลับมาทำ vlog เพราะว่า vlog ก็เป็นแบบอะไรที่แบบผมชอบมากๆเหมือนกันเหมือนแบบทำอะไรก็ได้อะแล้วก็เหมือนแบบเออมันเป็นกิจกรรมที่สนุกเหมือนกันนะถ่าย vlog เนี่ยยิ่งถ้าแบบมีแบบคนมาถ่ายด้วยอย่างเงี้ยมีน้องมีน้องมีพ่อมีแม่เนี่ยก็พามามาแบบมาอยู่ในคลิปมาแบบมาช่วยแบบทำแบบ
ใช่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  เออ อ๋อ รอดูวอล์กคู่นะคะ
vlog ให้มันสนุกขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ชอบมากๆแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงแบบทุกคนก็คงได้ดู
อืม
vlog ผมเรื่อยๆผมก็จะพยายามทำ vlog ออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะใครอยากดูอะไรคอมเมนต์มานะแบบผมจะพยายามทำให้หมดเลยคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาเยอะๆเลยว่าแบบเอออยากดูอะไรแล้วก็อันไหนแบบคนกดไลค์เยอะสุดแบบ
ทำอะไรก็ทำเลยค่ะพร้อมดูเสมอ
อันนั้นแบบมีสิทธิ์แบบที่แบบผมจะทำเยอะ
<laughs> เพราะว่าก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ว่าให้ทำอะไรดี
เพราะว่ามันจะมันจะเห็นง่ายไงปีนี้เยียทุกคนนะก็ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนแบบ
เราดูวอล์กกับเอเอครับบอกแค่นี้แหละ เราดูวอล์กกับเอเอฮะ
สมหวังในทุกเรื่องนะครับสมหวังเรื่องความรักการเงินทุกอย่าง
สาธุ
การเรียนนะครับขอให้ราบรื่นเอาเป็นว่าขอให้คนรอบข้างแบบเจอคนดีๆเจอคนน่ารักนะครับอย่างที่อย่างเช่นผมอะไรเงี้ย
สาธุ นี่อย่างเช่นผมว่า
ก็นะ Happy New Year นะครับทุกคนก็ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อยู่ดู vlog ผมเป็นนานๆนะครับผมรักทุกคนมากๆนะครับก็จะตั้งใจเป็นศิลปินที่ดีต่อไปนะครับ
ว้าว ปากหวานมากคนอะไรวะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
คำพูดคือแบบหวานมากอะ
subscribe กดแชร์แล้วก็กด กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะที่ปาลาน้อง
โอเค กดไลค์กดไลค์
เจอกัน
พี่ไปแล้วนะน้อง <laughs> ยังชอบอ่ะ โอเคครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกับมิกนะครับ เป็นไงมาเร็วไปไวไหม ครับทุกคนขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ให้มิกด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย